ครับผมสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมครับพบกับพ่อใหญ่ชัยน้อยอีกครับวันนี้วันนี้สิมาไอ้ ปล่อยปืนอีกกระบอกหนึงนะครับพี่น้องเด้อครับผม ครับเป็น อ่า บอกนี่เป็นรางกลมนะพี่น้องเด้อ รางกลมครับผมอ่าตัวนี้สิเป็นห้อย บ่มีอันมันห้อยนะห้อยมันไอ้ ระหว่างแกนกับเปียกนะพี่น้องเด้อแกนกับหมอกนะพี่น้องครับผมครับตัวนี้ เป็นงานไม่ดูครับผมพี่น้องครับ งานไม่ดูครับผม ครับ รางกลมครับผมพี่น้องตัวนี้เป็นรางกลม รางกลมน้ำเงินนะพี่น้องเด้อครับผมรางกลมมะเฟืองนะครับพี่น้อง ครับตัวนี้ตัวนี้เฉพาะรางเจ็ดขีดพี่น้องครับผม ครับ สเปคเก่าครับผมตัวเมื่อวานไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ลงไปแป๊บเดียวก็โทรมาเอาแล้วครับผม ตัวนี้ก็พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับเป็นรางกลมครับผม ครับไปแต่ยิงป่าเนาะพี่น้องครับผม ติดหูกระวินให้เรียบร้อยครับผมพี่น้องพี่น้องก็ไปหาสายใส่เอาครับผม ที่ซื้อสายเพิ่มอีกก็ ร้อยห้าสิบบาทครับผมพี่น้องครับ ติดหูกระวินให้เรียบร้อยครับผมพี่น้องเป็น งานไก่กองสแตนเลสด้วยพี่น้องได้แบบมีเซฟครับผมครับ งานไปใช้หน่อยสิเป็น พร้อมยิงสิเป็นไก่เลสทุกตัวนะพี่น้องเด้อครับผม ครับผมพี่น้องสนใจก็ โทรเข้ามาครับผมพี่น้อง ของแถมก็มีคือเขาแหละครับผมยาง ให้ยางไปสองชุดครับผมลูกไปสองลูกครับผมพี่น้องกลับไปพี่น้องก็ ยิงได้เลยครับผมลูกเสียก็ค่อยซื้อมาอย่างสินะครับผมพี่น้องครับ รักษาดีกับสองลูกก็ยิงปันได้ครับผม ยิงลงไปครับผม ยิงระวังแนะครับผมอย่าไปติดสวะครับผม ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมสนใจ ล่าง เอ้ยปืนยิงปลาแบบพร้อมยิงนะพี่น้องได้เป็นชุดพร้อมยิง พร้อมยิงเลยจัดส่งทั่วไทยครับผมพี่น้องเก็บเงินปลายทางครับผมทุกออเดอร์ครับผมพี่น้อง ร้านเพชรน้อยสิเน้นเก็บเงินปลายทางเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องสะดวกอยากโอน ไม่ได้อยู่บ้านอยู่หยังสิ อยากโอนไว้ให้ผู้อยู่บ้านรับให้ค่อย ทักเข้ามาครับผมพี่น้องค่อยแจ้งเข้ามาว่าสิโอนเด้อครับผม ปกติเราเพชรน้อยสิให้พี่น้องโอนเว้ย เก็บปลายทางทุก ออเดอร์อยู่แล้วครับผมเพราะว่า พี่น้องจะได้สบายใจเนาะครับผม ย่าน ของมาถึงหม่องถึงเฮียนครับผมบางทีก็ซ่าบางทีก็ บางทีก็ซ่าบางทีก็เร็วขนส่งอะไรแล้วแต่ ขนส่งแต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันครับผมบางที่ก็เร็วบางที่ก็ช้าสินะครับผม พี่น้องสนใจก็ อยากได้ปืนด้ามนี่ไป ไปถึงยิงป่าก็น่าโทรหาสิมาหน่อยกันนะครับจวดจัดเลยนะครับเด้อเห็นคลิปฝ่าโทรรถมัน สิบท่านโมครับผม ถ้าว่าท่านบอกนี่ก็ค่อยรอบอกไม่ครับผมเดี๋ยวพี่น้องข้ามีเวลาพญาชน้อยก็สิ ขึ้นงานให้พี่น้องครับผมเป็นปีกสี่สิบห้าเด้อพี่น้องลืมบอกตัวปีกสี่สิบห้าเส้นเด้อตัวนี้เด้อครับผม ปีกสี่สิบห้าเส้นครับผมพี่น้อง ครับ ฝากซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตาม อุดหนุนสินค้าพ่อใหญ่ชัยน้อยด้วยดีตลอดมาครับผมขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีครับ